สวัสดีครับอ้าวตอนนี้เรามาถึงบ้านห้วยอู่ร่องแล้วนะครับบ้านห้วยอู่ร่องอำเภอทองผาภูมินะครับเป็นรีสอร์ทที่เราจะพักกันคืนนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆอ่ามาดูนะครับบรรยากาศรีสอร์ทแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพักของเรานะครับ อ่าบรรยากาศรีสอร์ทสวยงามมากนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แนบชิดติดกับธรรมชาติกลางสวนผลไม้ส้มโอทุ เงาะ มังคุดนะครับ อ่านี่เราเดินเข้ามา เดินเข้ามา ในห้องพักของเรานะครับ เป็นบังกะโลนะครับเป็นบังกะโลนะ เป็นบังกะโล อ่า อ่าเปิดเข้ามาในห้องพักของเรานะครับ อ่าห้องพักของเรา แต่งเป็นไม้เรือนไทยทั้งหมดนะครับเป็นเรือนไม้ทั้งหมดนะครับ อ่ามี air condition ให้นะครับ มีทีวีให้ห้องสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ อากาศน่าจะเย็นสบาย อ่าเบาะ king size ใหญ่มากนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบาะ king size ใหญ่มาก โต๊ะเครื่องแป้งนะครับโต๊ะกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ห้องแต่งได้สวยมากเป็นไม้ทั้งหลังนะ เป็นไม้ทั้งหลัง มีเก้าอี้รับแขกนะครับ อ่าและนี่เป็นตัวห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็กว้างขวางครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับ ห้องน้ำก็กว้างขวางมากสบายสบายนะ ห้องน้ำก็โอเคแนะนำเลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้านห้วยอู่ล่องนะครับรีสอร์ทนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สวยงามมากนะครับ หนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงเข้ามานะครับ เข้ามาสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริงนะเพื่อนๆพี่ๆฝากไว้ด้วย บ้านห้วยอู่ล่องรีสอร์ทนะ ใครว่าง weekend ไหนก็เข้ามาได้นะครับมาพักได้นะโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ